นี่เป็นภาพจาก อินสตาแกรม ของไมค์พิรัตน์นะคะ เจ้าตัวก็มอบหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ผ่านองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะจำนวน ห้าพัน ชิ้น แล้วก็อีก ห้าพัน ชิ้นนะคะ ให้แก่โรงพยาบาลสนามต่างจังหวัด รวมถึงยังมอบเฟสชิลด์จำนวน หนึ่งพัน ชิ้น ให้แก่มูลนิธิเพชรเกษมด้วย ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ คือนักร้องเสียงนุ่มค่ะ คุณป๊อปปองกูล รวบรวมเงินบริจาคและเงินส่วนตัวสั่งซื้อเครื่องผลิตออกซิเจนให้แก่โรงพยาบาลและอาสา โดยตอนนี้ได้ส่งมอบเครื่องผลิตออกซิเจนได้ เจ็ดสิบสาม เครื่องแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะส่งเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับทางโรงพยาบาลสนามต่างๆ ห้าสิบสาม เครื่อง แล้วก็รอที่ส่งมาจากต่างประเทศอีกส่วนหนึ่งด้วย ส่วนเพื่อนซีแอนดี้เขมพิมุกและโปรดิวเซอร์ยุงนักทำคอนเทนต์คนดังเขาตั้งโครงการกับเพราคนจนค่ะ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้วยการจัดส่งข้าวอุปกรณ์ยังชีพวันละร่วม ห้าร้อย ชุด แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ เปิดสายให้คนโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือกันได้ ที่น่าเห็นใจก็คือเคสคุณแม่ที่ขาดนมผงสำหรับชงให้ลูกค่ะ โครงการนี้เนี่ยทำต่อเนื่องมา สิบแปด วันแล้วนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนขอรับเป็นของดีกว่านะคะ ทั้งคู่บอกมาแบบนี้ ซึ่งก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook โปรดิวเซอร์ยุงค่ะ